ผมจะเดินไปครับ ใช้เวลาจากที่พักไปเนี่ย สี่สิบสอง นาที มันมันกี่กิโลนะพี่ฟาน สี่กิโลเหรอ โอ้ สี่กิโลเองครับ ใกล้ๆ ด้านข้างมีฟาร์ม เฮ้ย มีกุหลาบด้วย นี่เป็นต้นกุหลาบ นี่เป็น tree rose เฮ้ย นี่ก็กุหลาบ โอ้โห ดูครับ ดูกุหลาบ อีกประมาณโลกว่าๆนะครับ ก็จะถึงแล้ว เอาโลกว่ายังไม่ถึงอีกเหรอ ตอนนี้เราออกมาจากที่พักแล้ว ผมจะเดินไปครับ ใช้เวลาจากที่พักไปเนี่ย สี่สิบสอง นาที มันมันกี่กิโลนะพี่ฟาน สี่กิโลเหรอ โอ้ สี่กิโลเองครับ ใกล้ๆ ดูต้นไม้ให้ของบ้านเขาหน่อย ต้นอะไรวะ นี่ต้นอะไรไม่รู้ ด้านข้างมีฟาร์ม เฮ้ย มีกุหลาบด้วย นี่นี่นี่ค่ะ มาดูกุหลาบก่อน นี่เป็นต้นกุหลาบ นี่เป็น tree rose เฮ้ย นี่ก็กุหลาบ โอ้ย ที่นี่ดูดิครับ มัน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 มีเม็ดด้วย เพราะว่าอากาศมันเย็นนะครับ เห็นเห็นเม็ดไหม นี่กุหลาบหมดเลยนะครับ กุหลาบหมดเลย บริเวณที่พักที่เราอยู่นะครับ ระหว่างทางที่เรานั่งรถมาเรื่อยๆเนาะ สังเกตว่ามันจะมีโรงเรือนนะครับ โรงเรือนเยอะมากนะ โซนที่ผมอยู่เนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นทำการเกษตรเยอะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงกว่าๆแล้วฮะ เฮ้ย นี่ก็กุหลาบ โอ้โห ดูครับ ดูกุหลาบ ชัดไหม ชัดไหม นี่กุหลาบ โห ต้นใหญ่มาก ส่วนตัวผมก็ชอบนะฮะ ต้นไม้หลายๆแบบ หลายๆสไตล์เลยครับ อยากขอเข้าไปดูโรงเรือนอะ แต่ว่าไม่เจอใครให้ถามเลยว่าเราจะเข้าไปดูได้ยังไง ตอนนี้เราเดินกันมาหลายกิโลแล้ว เดี๋ยวรอพี่ฟานแป๊บหนึ่งครับ พี่ฟานจะบอกว่ากี่กิโลแล้วที่เราเดินมา นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆเนาะ อากาศสบายมากครับ เย็นมาก พี่ฟานกี่กิโลแล้วพี่ สองกว่าๆครับ ตอนนี้สองกว่าๆเนาะ ใกล้ถึงแล้ว
One eternity later.
อีกประมาณโลกว่าๆนะครับ ก็จะถึงแล้ว เอาโลกว่ายังไม่ถึงอีกเหรอ ตรงนี้ถอดแมสได้ เพราะว่าไม่มีคน ว่าที่นี่เขาก็ไม่ค่อยใส่แมสกันอยู่แล้วพี่ฟาน ฮะ ตอนนี้ที่ไทยก็เป็นเวลาห้าโมง โอ้โห เริ่มเลยฮะ น่ากลัวมาก หมา ตรงโซนนี้เป็นสุสานครับ เราก็ต้องเดินผ่านสุสานไปเนาะ ตรงนี้เป็นฟาร์มนะ ตรงนี้มีฟาร์มครับ ไม่รู้ว่าใช่ฟาร์มหรือเปล่านะ ผมเห็นม้าผมก็บอกว่าฟาร์ม <laughs> ผมเห็นไก่สองตัวม้าสองตัว ยังไม่ถึงนะครับ แต่ว่าเราต้องเดินอ้อมไปอ้อมมา เพราะว่าเส้นทางที่ที่เราไปเนี่ยครับ บางพื้นที่เขากำลังก่อสร้างทำให้เราไม่สามารถเดินเข้าไปตาม จี พี เอส ที่เราวางเอาไว้ ฝนก็ปล่อยๆลงมาแล้วครับ แต่ก็ยังไม่ถึงกับหนักมาก อ๋อ ข้างหน้ามีมีกุหลาบด้วย เดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปให้ดูนะ แป๊บหนึ่งนะ นี่ฮะ นี่ฮะ ตรงนี้จะเป็นแปลงกุหลาบเลย เป็นทุ่งกุหลาบเลยครับ นี่ เป็นกุหลาบอีกประมาณกิโลกว่าๆครับ จากตอนแรก สอง กิโลนะคือเราต้องเดินอ้อมไปครับ ด้วยด้วยเส้นทางที่มันไม่สามารถเดินเข้าไปได้ ใกล้ๆถึงยังไงเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ